โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไอ้ว่า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ขอโอกาสต่อพระอาจารย์นิวัฒน์เพื่อนภิกษุ ก็ขอเจริญพรกับพวกเราทุกคน
จำยายแก้ว
วันนี้ก็
ได้
วาระ
เก่ง
ของการแสดงธรรม ในในเนื่องในโอกาสวันพระ วันนี้ก็
บ้านยายแก้วอยู่ไหนไม่รู้
มาหน้าหลายตาหลายคน
บ้านยายแก้วอยู่ไหน
วันนี้ ก็
จำได้ปะ
มีเรื่องเกี่ยวกับการ
จำไม่ได้แล้ว
การได้เมื่อวันวันไหว้ครูที่ผ่านมาได้ไปกราบหลวงพ่อวิชา ที่วัดชอนทุเรียนเนาะก็ มีช่วงเวลาหนึ่งที่มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับท่านในช่วงเวลาสั้นๆก่อนไหว้ครู
ไหนน้องอยู่ไหน
แต่ก็มี
น้อง
อยู่หลายคำหลายประโยคที่ว่าเออ
เอาไหม
น่าจะ
เอาไหม
นำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเพื่อกันเพื่อให้เกิดประโยชน์
เอาไหม ยายแก้วให้เอาไหม
ตอนที่ได้
ยายแก้วให้นมเอาไหม
ได้เข้าไปโอกาสไปกราบเรียนท่านนะคือได้ข่าวอย่างหนึ่ง จากลูกศิษย์ท่านเนาะว่าว่าหลวงพ่อเนี่ย ท่านได้แนะนำคนคนหนึ่ง ที่ ที่เป็นลูกศิษย์ท่านแล้วเข้ามากราบ มากราบแล้วก็มาสนทนาธรรม จน เขาลือกันในกลุ่มลูกศิษย์ว่าบุคคลนั้นได้บรรลุเป็นพระโสดาบันหลังจากคุยกับหลวงพ่อ ทีนี้ ด้วยด้วยความที่เราก็เป็นคนขี้สงสัย ว่าว่า คนที่เขาเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันเนี่ย เป็นอริยบุคคลเบื้องต้นเนี่ยเขา มีพื้นฐานหรือวางอารมณ์ใจหรือการประพฤติแบบไหน ก็พอมีโอกาสสบโอกาสโดยที่ มี อาคนหนึ่งที่ดูแลหลวงพ่ออา ให้เรียกว่าแทบจะจูงมือเข้าไปเลย เราก็ว่าเอออยากจะคุยหลวงพ่อแหละแต่มันวันงานเราก็เลยว่าวันอื่นมา อันนี้พอได้เข้าไปเนี่ยก็เลยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับได้ข่าวว่า โยมมีโยมคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อได้พระโสดาบันท่านก็บอกใช่ ก็เลยบอกว่าท่านก็เลยบอกว่า ของเก่าเขามีมาเยอะคนนี้เขาทำมาเยอะเขามีของเก่าอยู่ แค่ ติดอยู่นิดหน่อยแล้วหลวงพ่อก็ช่วยแกะเขา แนะนำเขาว่าในสิ่งที่เขาติดอยู่
ไปเรียกวันนี้
เพราะงั้นเนี่ย ไอ้ พอฟังอย่างเงี้ยเอ๊ะ สิ่งที่เขาติดเนี่ยในแต่ละคนถามว่าพวกเราเนี่ยที่ที่เราไม่สามารถสัมผัสความเป็นอริยบุคคลหรือความสุขที่แท้จริงได้เนี่ย ในตัวเราล่ะเรามีอะไรบ้างที่ยังติดอยู่ยังค้างคาอยู่ แต่ละคนก็จะมีเรื่องติดมากมาย บางทีสิ่งที่ติดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่โต ไม่ได้สิ่งที่สำคัญมากก็ได้สำหรับคนอื่นอายกตัวอย่างเช่นนะ บางคนเนี่ย ยังมีความรู้สึกแบบเอ้ยอะไรก็ได้ฉันก็ไม่ห่วงอะไรก็ไม่ห่วงไม่ว่าจะบ้านทรัพย์สินเงินทอง ลูกหลานไม่ห่วงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องไม่ห่วง แต่กลับ รักหมา พออย่างนี้บอกเออ จะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยใครจะเป็นจะตายญาติพี่น้องเป็นตายไม่สนหรอกแต่หมาฉันอดไม่ได้ฉันหิวหมาหิวไม่ได้ต้องดูแลจะไปไหนไกลก็ไม่ได้ กลายว่าเออ บางทีไอ้เรื่องเล็กเนี่ยถามว่า กับคนคนอื่นเนี่ย เรื่องนี้โอ้โหใหญ่โตไหมไม่ได้ใหญ่โตเลย แต่กลับมันใหญ่โตสำหรับคนที่ติดคนที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ แต่บุคคลนั้นนะที่มาถามหลวงพ่อเนี่ยมาไม่ได้ถามหรอกว่าเขาติดอะไร แล้วหลวงพ่อชี้ยังไงมันมันไม่กล้าไปไปถามขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องติดเนี่ยคำว่าติดก็คือ มันเป็นเรื่องของความยึดมั่นถือมั่น <coughs> ซึ่งแต่ละคนมีทั้งหมดไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ทีนี้การยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็มีหลายระดับหลายรูปแบบ อย่างคนที่จะเป็นพระโสดาบันได้เนี่ย <coughs> อย่างน้อยก็ต้อง ละไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนได้ อย่างเช่นว่าเออ เราอาจจะยังไม่เคยคิดนะว่าร่างกายนี้มันเสื่อมยังไง ร่างกายนี้มันทุกข์ยังไงบ้างกับมัน การอยู่กับมันเนี่ยมีความสุขที่แท้จริงหรือเปล่าเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้คิด และสุดท้ายเนี่ย ถามว่า เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เราต้องแยกจากร่างกายเนี่ยแล้วเราจะไปทางไหนไปยังไง นั่นแหละคือคือจุดจุดแรก ที่ เราติดนั้นแบบไม่รู้ตัว เราก็ใช้ชีวิตเพลิดเพลินไปแต่ละวันแต่ละวัน มุ่งหน้า สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างกิจการงาน ทำสิ่งต่างๆแต่สุดท้ายเราก็มาจมปากกับการมีร่างกายกับความเสื่อมของมัน กับความที่ไม่ได้ดั่งใจอย่างของมันเนี่ยเราก็ทุกข์กับมันเป็นวนแล้ววนอีกเดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็ต้องคิดแล้ววันนี้จะกินอะไรดี วันนี้จะทำงานหาเงินจากไหนยังไงเพราะวันนี้จะไปทางนู้นยังไงดีจะได้อะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยว่า อารมณ์ความคิดเราวนเวียนอยู่กับ การมีร่างกาย เพราะงั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือ อันดับหนึ่งของการติดเลย การติดยึด ติดในร่างกายเราไม่พอครับบางทีก็มีลูกก็ต้องห่วงลูกอีกต้องคิดเผื่อเขาอีกว่าเออเขาจะมีกินมีใช้ไหมอนาคตข้างหน้าเขาจะเรียนจบไหม เขาจะได้วุฒิการศึกษาและทำมาหากินได้ไหมก็คิดต่อไปยาวๆยาวๆยาวไปยาวไม่รู้จักจบจักสิ้น ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาคิดหรอกว่าโอ้มันไม่เที่ยงเนาะมันเป็นทุกข์ยังไง อันนี้หมายว่าอันดับแรกที่ที่เป็นอุปสรรคขวากหนาม แล้วทุกคนต้องเป็นแบบนี้หมดต้องคิดแบบนี้หมดโลกนี้ไม่ว่าประชากรกี่ร้อยกี่ล้านพันคนก็ต้องคิดแบบนี้ ต้องแสวงหาทางแบบนี้เพื่อการพ้นทุกข์แห่งตน และก็บุคคลที่เป็นที่รัก เพราะงั้นเนี่ยวงจรวัฏจักรจึงไม่จบไม่สิ้น บอกไม่ต้องเคยมีคนบอกว่าเคยพูดนะบอกว่าโอ้อาจารย์คิดแบบเนี้ยประชากรก็หมดโลกสิบอกโอ้ไม่ต้องหรอกเพราะไอ้คนคิดแบบเนี้ย มันมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด มันน้อยมากเพราะงั้นไม่ต้องกลัวว่าโลกนี้จะขาดประชากร คนที่คิดแบบนี้ได้มันยาก และอันดับต่อไปอ่ะอย่างเรื่องของร่างกายกันแล้ว และความยึดติดในความเห็น ความเห็นนี่คือไง คือสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราชอบใจพอใจ พอเราติดในความที่เราชอบใจพอใจอยู่ สิ่งที่ฉันชอบฉันก็จะทำสิ่งไหนไม่ชอบไม่ทำก็ไม่ทำไม่เกิดประโยชน์กับใครไม่เกิดประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่นนี้ มันก็คือติดในสิ่งที่ชอบ แต่ ในคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย มีพระพุทธพระธรรมและคำและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่สืบทอดกัน กับสอนในแนวทางต่างๆเห็นไหมคำสอนอย่างอย่างยกตัวอย่างเรื่องของ คำสอนเรื่องของพรหมวิหารอ่ามาจะถนัดเรื่องนี้มากกว่า อย่างเรื่องของพรหมวิหารเนี่ย มีความรักความเมตตาความสงสารต่อผู้อื่น ยินดีเมื่อเขาได้ดีเงี้ยแล้วก็ไม่ซ้ำเติมเวลาที่เขาตกทุกข์ลำบากหรือไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วก็มีอุเบกขาในการวางเฉย วางตัวด้วยความเป็นกลาง อันนี้ก็คือคำสอนของพระองค์และอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นคำสอนว่าเออพระองค์บอกว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนะ แต่เราก็คิดว่าเออมันก็ของเรานี่นะมันก็เป็นของเรา เราก็ต้องทำต้องดู มันก็เลยกลายว่า สิ่งที่เราติดเรายึดอยู่ก็กลายเป็นความคิดของเราเองที่เรายังยึดมั่นถือมั่นในความคิดของเราเอง แม้แต่ความคิดความเห็นอันถูกต้องอันประเสริฐของพระพุทธองค์เราก็ไม่เราก็ไม่ต้องการ เราก็ปฏิเสธมัน ก็ยังดึงดัน จะบอกบอกว่าดึงดันนั้นดึงดันตรงไหนดึงดันตรงที่เรายังทุกข์อยู่ มันเป็นเครื่องวัดเลยว่าความเห็นเหล่านั้นเป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้อง เป็นความเห็นที่ยัง เป็นเหตุแห่งการสร้างทุกข์ต่อๆไป แต่กับท่านนี่ทำไมท่านสุขจังเวลาถ้าเราได้มีโอกาสเนาะโอกาสได้เจอพระอริยบุคคลนี่ลองคุยกับท่านดู อย่างอาตมานี่ถ้ารู้เนี่ยโอ้โหชอบมากเลยถ้ามีโอกาส เพราะเราจะได้รู้ว่าคนที่เขาปฏิบัติแล้ว เขาเข้าถึงธรรมแห่งพระองค์แล้วเขาสุขยังไง อย่างนั้นเนี่ยเราก็ <coughs> จะไม่มีเครื่องเปรียบเทียบเลยว่า สิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยมันถูกหรือผิด แต่ทุกข์อ่ะมันเคยย้ำเรียกว่าคอยย้ำเตือนคอยสะกิดเราเรื่อยๆเลยว่าเราผิดเราผิดแต่เราก็ยัง เห็นไหมว่าความติดอ่ะแม้แต่ติดในความเห็นของตนเอง ก็ยังเป็นเหตุแห่งการสร้างทุกข์ไม่รู้จักจบจากสิ้น อย่างนี้ก็ข้อหนึ่งเห็นไหม และอย่างเรื่อง อีกข้อหนึ่ง ในเรื่องของการรักษาศีลเนี่ย ศีลเราก็คิดว่าเออ ศีลเนี่ยบอกว่านำความสุขมาให้ นำโภคทรัพย์มาให้ แล้วนำซึ่งมรรคผลนิพพานให้แก่เราได้ บอกสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่ลงมือกระทำด้วยตนเองเราไม่รู้ว่าไม่เคยได้คิดได้พิจารณาเลยว่า ศีลในแต่ละข้อเนี่ย นอกจาก สร้างความสุขให้กับตนเองแล้วเนี่ย สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างได้ สร้างความสุขให้แต่แม้แต่สรรพสัตว์วิญญาณทั้งหลายก็สร้างให้เขามีความสุขได้ การเวียนว่ายตายเกิด ที่เกิดจากการเลี้ยงชีพเราเองเนี่ยเห็นไหมว่ามันต้องเบียดเบียนบุคคล ต้องมากมายเท่าไหร่ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆนี่ดีดีว่าพวกเราพอมีศีลเนี่ยเราก็ไม่ฆ่าด้วยตนเองแล้ว เราก็ไม่ได้หาด้วยตนเองส่วนน้อยแล้ว พอพอเราเริ่มรู้จักศีลแล้วก็เลยเริ่มเบาบางในสิ่งเหล่านี้ แต่พอเราไปกระทำในเรื่องเหล่านี้เข้ามันก็กลายเป็นกรรมที่หมุนเวียน พาให้เราต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วยพาให้เราต้องมาเสียทรัพย์เสียเงินทองพาให้เราต้องเสียสิ่งที่เป็นคนที่รัก พาให้เราต้อง ขุ่นข้องหมองใจกับการไม่เชื่อฟัง บางทีก็พาให้เรา เสียสติ ไม่มีสติในการยั้งคิดไม่มีสติในการเฝ้าดูเฝ้ามอง ก็กลายเป็นปัญหาลุกลามไปอีก เห็นไหมว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องที่ทำให้เราติด เราหมุนเวียนวนไปวนมาวนไปวนมา แต่พอมีครูบาอาจารย์อย่างเช่นหลวงพ่อวิชาเนี่ย ท่านชี้ในจุดที่เราติด บอกว่าเธอยังติดอย่างนี้อย่างนี้ ดูนะคิดอย่างนี้ใหม่พิจารณาเหล่านี้ใหม่ ไอ้การติดเหล่านั้น มันก็จะค่อยเบาบางไปจางคลายไป แต่ที่สำคัญเนี่ยที่วันนั้นหลวงพ่อเน้นย้ำที่คุยกัน ท่านบอก หนทางของการปฏิบัติที่ง่ายและรวดเร็วที่สุด ท่านบอกไม่มีอะไรเกินจากการเฝ้าดู เราลองสังเกตดูแล้วแล้วเราก็ดูสิ่งที่เรากำลังมีอยู่เป็นอยู่ เราเฝ้าดูเนี่ยอย่างเมื่อเรามีลูกเราเฝ้าดูลูกเรามีพ่อแม่เราเฝ้าดูพ่อแม่ เรามีลูกมีหลานเราก็เฝ้าดูลูกหลานเราก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไงความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นไง เด็กแค่นี้สมมติว่าเด็กแค่ขวบสองขวบเนี่ยลองดูเถอะว่าความยึดมั่นถือมั่นขนาดไหน และ เกิดกับใครถามว่าคนนั้นทุกข์ไหมก็ทุกข์ และตัวเราล่ะพอเราย้อนเราเห็นคนอื่นแล้วเราย้อนกลับดูตัวเรา เฝ้าดู
นกคุณปกป้อง นกปกป้อง
พูดมากแบตหมดเลย <laughs> นานๆพูดทีก็ไม่รู้นะต่อ
นกปกป้อง
นี้ สิ่งที่สำคัญหลวงพ่อเน้นย้ำมาเรื่องของการเฝ้าดูเนี่ย
นก เยอะ
เราก็บอกอืมถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ชี้ในการเฝ้าดูนี่ก็ยากยากเหมือนกัน แต่เห็นไหมว่าการเฝ้าดูในการเรียนรู้ต่างๆนี่จะกลายเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนเราได้อย่างดีที่สุด อย่างไรตั้งแต่สมัยพุทธองค์และ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ได้นี่ ก็ไม่ได้มีครูบาอาจารย์ที่ไหนสอน แต่ท่านก็อาศัยการเฝ้าดู เห็นไหมเฝ้าดูตั้งแต่ดูลมหายใจ ดูการเปลี่ยนแปลงของลมหายใจหายใจเข้าหายใจออก หายใจยาวหายใจสั้น หายใจลึก หรือไม่ลึกยังไงตั้งแต่ดูความทุกข์ที่เกิดจากลมหายใจลมหายใจที่ผ่านอวัยวะต่างๆเป็นไง เห็นความไม่เที่ยงเป็นยังไงการบังคับบัญชาไม่ได้เป็นทุกข์ยังไงบ้างเห็นไหมแค่แค่ท่านเฝ้าดูอย่างนั้น เห็นการเวียนว่ายตายเกิด จนสามารถเห็นได้ถึงความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลง นั่นคือ การเฝ้าดูของพุทธองค์ จนที่พระองค์จงจนอย่างนี้ว่าสรุปได้ว่าการเกิดเป็นทุกข์ยังไงที่แล้วก็เอามาสอนพวกเรา มาบอกกล่าวพวกเราว่า ทุกสรรพสิ่งมันเป็นของไม่เที่ยงนะมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์ เข้าไปยึดเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น อันนี้สิ่งที่เรายึดที่เราติด พระองค์บอกแล้วว่าสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ยึดอยู่ติดอยู่สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ นั่นแหละแล้วเราจะรู้ได้ไหมว่าสิ่งนั้นเป็นทุกข์จริงไม่จริงถ้าเราไม่เฝ้าดูด้วยตนเอง เห็นไหมว่าสติสมาธิปัญญา หลวงพ่อวิชาท่านมาสรุปแค่คำว่าเฝ้าดูเท่านั้นเอง ถ้าเฝ้าดูเป็นเมื่อไหร่เนี่ยสติก็อยู่ตรงนั้นสมาธิก็อยู่ตรงนั้น ปัญญาที่เกิดจากการเห็นจริง จนค่อยๆอบรมบ่มนิสัย ค่อยๆเปลี่ยนแปลงจิตใจตนเองนั้นก็จะเกิดขึ้น คำว่าอริยบุคคลก็คงไม่ห่างไกลจากพวกเรา ขอให้พวกเรานั้น เตรียมตัวเตรียมใจ รับสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแน่นอนคือความไม่เที่ยง มันต้องเกิดกับเรา แต่นี้เราก็เกิดกับเราแค่แทบทุกขณะจิต ความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงนั้นความเสื่อมนั้นเกิดกับเราตลอด สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันอาจจะพลัดพรากต่อกับเราได้ทุกเมื่อก็ขอฝากให้พวกเราได้ ได้คิดได้พิจารณาได้เอา ปฏิปทาความรู้ของครูบาอาจารย์นั้นมาเป็นหนทางในการดำเนินก็ท้ายที่สุดของการพูดคุยวันนี้ก็ขอให้พวกเรานั้น เป็นผู้มีสติดำรงตั้งมั่นในคำสอนแห่งพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์จนจิตก้าวล่วงพ้น ความทุกข์เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยง่ายโดยไวเถิด